สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากุมราศีกุมทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า เมษายน การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับคนกันได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้คุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆ พลังงานดีๆจากคลิปนี้ไปนะ อันไหนที่คุณคิดว่าไม่ใช่ไม่ตรงไม่ต้องรับไปนะ แล้วก็นำเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปใช้ป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ คลิปออกมาก่อนสามารถวางแผนนะคะ ไม่ต้องทำตามไพ่ที่ไม่ดี สามารถปรับเปลี่ยนการกระทำพฤติกรรมเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้นะ คุณสามารถกำหนดชะตาชีวิตได้ด้วยตัวของคุณเอง อย่านำคำทำนายคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องความรักเรื่องใหญ่ๆ เด็ดขาดนะนะคะ คือในเรื่องของการที่จะอยากได้ข้อมูลที่เป็นตัวของคุณเองเพื่อนำไปตัดสินใจอีกทีเนี่ยต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ เสริมในเรื่องของงานเงิน ความรักโชคลาภก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่าง ส้มฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทางเพจนะ เพราะว่าทางเพจ Facebook หมอส้มวินตราเนี่ยจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีนะคะ แบบถามตอบกันได้แบบนี้เลยนะ ในช่วงต้นเดือนและกลางเดือน ก็ติดตามกดติดตามกันไว้ก่อนได้เลยนะ แล้วก็ฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพราะการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยจะช่วยทำให้คุณไม่พลาดราศีของคุณ เวลาส้มทำคลิปออกมาเยอะๆ การกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะช่วยทำให้คุณหาราศีของคุณได้เจอนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องไพ่คุยกันถึงเรื่องของดวงดาวกันนิดนึงนะคะ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนของคุณเอง ดาวศุกร์จะอยู่ในเรือนของคุณเองเลย โดยเฉพาะในช่วงประมาณ เอ่อเลยต้นปักมาแล้วนะคะ ดาวศุกร์จะอยู่ใน ราศีของคุณ แล้วก็ จะทำให้ ชาวกุมอ่ะแลดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะนะ ประกอบกับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ศุกร์กับอังคารเนี่ยเป็นคู่มิตรกัน ความรักความสัมพันธ์ส้มว่าหลายๆคู่ยังคงอยู่ไม่ได้มีปัญหาใหญ่ จนถึงขนาดทำให้ความสัมพันธ์เปราะบางขนาดนั้นนะส้มคิดว่าไม่น่าจะมีในช่วงนี้นะ ความสัมพันธ์มันแลดูเหมือนจะยังมั่นคงในหลายๆคู่ แล้วก็ ดาว ดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ ในหลายๆคู่ถ้ายังตัดกันไม่ขาดก็เป็นเพราะในเรื่องของธุรกิจการเงินล่ะค่ะ นะ ธุรกิจการเงิน คือจำเป็นที่จะต้องอยู่ นะ แล้วก็มันเสริมกันเรื่องเงินน่ะ ส้มต้องบอกแบบนั้นนะ อืม มีการเสริมกันเรื่องเงิน หลายๆคู่ก็คืออยู่ด้วยกันแล้วเสริมเงินทองก็มี ปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆมันก็อาจจะมีบ้างแหละ เรื่องอารมณ์อารมณ์ด้วยความที่มีอังคารเข้ามา นะ แต่ว่าด้วยความที่อาทิตย์กับพฤหัสเนี่ยก็มาอยู่ในเรือนการเงินด้วยเป็นคู่มิตรกัน เพราะฉะนั้นส้มคิดว่าหลายๆคู่อยู่ด้วยกันด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการทำงานการเงินคุยกันได้ดีในเรื่องนี้ ส่งเสริมกันได้ดีค่ะนะอยู่ด้วยกันแล้วนำเงินนำโชคลาภมาให้เป็นประมาณนี้ ในส่วนของคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสด อาจจะยังต้องระวังคนที่มีคู่เข้ามาพัวพันนะนะคะ ความหลงของเราอะไรประมาณนี้ด้วยความที่ช่วงนี้มีเสน่ห์ค่อนข้างมาก อาจจะมีสายเปย์เข้ามาเลยก็ได้ นะ อาจจะมีสายเปย์เข้ามาเลย ซึ่ง ก็ดูดีๆนะ พิจารณาดูดีๆค่ะ ให้รอบด้านนะว่าสายเปย์เนี่ยเขาเข้ามาแล้ว โสดจริงหรือเปล่า จริงใจจริงหรือไม่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ไพ่เริ่มกันที่คนมีคู่นะคะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนเป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปค่ะ ถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ อันนี้คือไพ่เอ่อมหาดเล็ก ถือไม้เท้าค่ะ มหาดเล็กถือไม้เท้าถือดอกไม้ด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ส้มคิดว่าในบางคู่ไม่ได้คุยกันมากหรอกค่ะ แต่ความสัมพันธ์มันกลับมาหวานดังเดิม หลายๆคู่ความสัมพันธ์กลับมาหวานหวาน นะ คือ ทอดถอนใจออกมาไม่ได้ มันมีเรื่องของการแย่งชิงด้วยนะเนี่ย เออเออมีนะ นะคะ อันนี้เป็นไพ่เก้าเหรียญหัวกลับ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องของการแย่งชิงค่ะ ส้มมองผิด มองเป็นหกเหรียญ อันนี้เก้าเหรียญ มันเป็นเรื่องของการที่ เรารู้สึกว่าเขาต้องการเรา เรารู้สึกว่าจริงๆอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องการเรานะ แต่เขาอาจจะแสดงออกเหมือนกับว่าไม่ต้องการเรา ซึ่ง เรารู้ดีว่าจริงๆลึกๆเขาต้องการเราแหละ แต่ด้วยความที่ว่ามันอาจจะเคยเกิดเหตุการณ์ของในเรื่องของอารมณ์การไม่ปรับตัว เกิดมาก่อนหน้านี้แล้ว ในบางคู่ก็อาจจะเพิ่งเกิดในช่วงครึ่งหลังของปักก็ได้ คืออาจจะมีการวนเวียนกลับมาในในเรื่องอารมณ์อะอย่างที่บอกไป นะ คือมันมีการมอบของให้กัน นะ ซื้อดอกไม้มาให้ มอบความรักให้ อยากจะขอโอกาสอะไรประมาณนี้ในหลายๆคู่นะคะ คือเป็นอารมณ์ที่เราก็รู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาก็ยังรักเราอยู่มากๆ อยู่ด้วยกันเนี่ยมีงอนบ้าง มีอะไรกันบ้าง แต่จริงๆก็คือรักกันจริงๆ รักกันมาก นะ คือมัน มันขาดกันไปไม่ได้อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ อืม เราต้องมีกันแหละ แต่จะมีฝ่ายหนึ่งโดยเฉพาะฝ่ายทางผู้หญิงนะ จะ ทำทีเป็นเหมือนกับว่าไม่ได้ต้องการความรักตรงนี้ สิ่งที่เขาต้องการจริงๆ คืออยากเขาอยากได้ทั้งความรักแล้วก็ การปรับตัวค่ะ จริงๆส้มก็คิดว่าเขาก็คิดแบบนั้นคือ เรื่องความรักเรื่องการมอบสิ่งดีๆให้ในเรื่องของสิ่งของวัตถุมันไม่ได้ ทัดใจเขาไม่ได้สร้างความประทับใจให้เขาได้มากเท่ากับการปรับตัว เข้าใจใช่ไหมอ่ะ เออนะ อันนี้เข้าใจเลยนะ เพราะว่าคนคนหนึ่งเนี่ยนะ King of Swords เนี่ยเนี่ยราชาถือดาบหัวกลับเนี่ย อารมณ์ร้อนนะ อารมณ์ร้ายเด้อ แล้วบางทีไม่พอใจก็บล็อกหรือไม่คุยอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ก็ตกแต่งงานกันแล้วหรืออยู่ด้วยกันแล้วแล้วแบบไม่พอใจแล้วไม่คุย แล้วก็ปลีกตัวออกไปแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย แล้วบางทีมันก็มีเรื่องของการที่กลับไปหาคนเก่าๆอ่ะ เอาความสัมพันธ์อื่นเข้ามาในเวลาที่ไม่พอใจอ่ะเนี่ย เนี่ยเป็นคนหุ่นหมีผิวสองสีถึงคล้ำ รูปร่างแน่นๆก็ได้นะ ไม่อ้วนก็ได้ แน่นๆไปจนถึงอวบอ้วนได้ แต่กระดูกเขาจะแบบแน่นๆนะเป็นคนที่แบบ รักการออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นอะเออนะ ดูแลหุ่นดีเหมือนกัน บางคนก็อ้วนไปเลยก็มีนะ แต่จะหุ่นหุ่นหมีแหละง่ายๆนะคะ ผิวสองสีถึงคล้ำ คือ เขาทำแล้วเขาก็มาเสียใจทีหลัง คนนี้นะ นะ อาจจะเป็นฝ่ายไปทางผู้ชายอะ <laughs> ทำแล้วเสียใจทีหลังกับความใจร้อนการไม่ปรับตัวของตัวเองนี่เห็นไหมคะ การที่เราก็รู้สึกว่าเราก็ยอมไม่ได้ห้าดาบ ณ ณ อารมณ์นั้นน่ะ ถ้าจะให้เราย้อนเวลากลับไปยอม เราก็ทำไม่ได้นะ เราก็ไม่ทำหรอก แต่พอทำแล้วเรารู้สึกผิด คือเราอยากจะ แสดงออกถึงความเป็นตัวเองออกมาณเวลานั้นน่ะ แต่หลังจากนั้นเราขอโทษได้ไหมอะ มันไม่ได้ไง อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าคุณไม่ควรมาขอโทษเราทีหลังไหม คุณควรจะปรับให้ได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหม อย่างเงี้ย เกิดความท้อใจ มีชาวพิจิกด้วย นะคะ มีชาวลัคนาพิจิก ราศีพิจิก ขึ้นไพ่เดทหัวกลับ เป็นอารมณ์ท้อและกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ยัง คือมันสามารถกลายเป็นเดทหัวตั้งได้ในอนาคตอะ ส้มก็เลย มีความรู้สึกว่าถ้าคุณตัดกันไม่ขาด ส้มอยากให้คุณปรับตัว ถ้าไม่อยากให้ความสัมพันธ์มันไปสู่ การที่จะต้องไม่ไปต่อกัน ส้มอยากให้ เอาอุปสรรคหรือปัญหาในช่วงนี้รีบมาปรับตัวซะนะ เพราะว่าจริงๆแล้วส้มคิดว่าชาวกุมเองหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้อยากที่จะเลิกกัน เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องของปัญหาทางด้านอารมณ์ การพูดคุยการเอาแต่ใจ การไม่ยอมลดราวาศอกบางอย่างที่ ต้องลดอะ ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งลด อีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องลด นะ จะไม่ยอมกันไปตลอดเลยนั้น มันคือการเอาชนะกัน อารมณ์นี้ นะคะ อืม รู้สึกผิด รู้สึกผิด ถามว่ารู้สึกผิดไหม รู้สึกผิดแล้วก็มางอ มางอนะ รู้สึกผิดแล้วมางอ แล้วก็กลับไปทำใหม่ คืออะไร <laughs> แล้วก็คือกลับไปทำใหม่คุณ นะ กลับไปทำใหม่ มันก็ เหมือนเดิมอีกแล้วอย่างนั้นอะ อืม ประมาณนี้เลยนะ มัน มันก็บั่นทอนใจไปทุกทีจริงปะล่ะ เพราะมันสร้างรอยร้าวไปแล้ว การทำอารมณ์แบบนี้มันเป็นการสร้างรอยร้าวในความสัมพันธ์นะ แล้วแก้วที่ร้าวอ่ะ มันก็ไปซ่อมไม่ได้แล้ว ให้เหมือนเดิมไม่ได้แล้วไง เพราะฉะนั้นพยายามนะ เรื่องอารมณ์สำคัญมากๆเลยนะ อืม นะ การที่ไม่ซื่อในความสัมพันธ์ด้วยการปกปิดปิดบังเวลามีอารมณ์ขึ้นขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้องระงับไว้ให้ได้นะคะ ถึงจะสามารถรักษาความสัมพันธ์ได้ มากันที่ผู้ที่มีอิทธิพลนะคะ กับชาวกุมนะ Six of Wands นะคะ อันนี้ก็คือไพ่หกไม้เท้านะคะ มันเป็นความลังเลใจ คือใจหนึ่งอ่ะเขาก็อยากเดินหายไปชิลไม่สนใจ แต่เขาก็มีนะ กลับมาเสียดาย บางทีเขาเป็นคนที่ดูแลชาวกุมไม่สม่ำเสมอก็ได้ เป็นคนที่ดูแลชาวกุมไม่สม่ำเสมอ ติดชิล ติดสบายๆ หรืออาจจะมีคนรอเขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ มีคนรอเขาอยู่นะ มันก็เลยทำให้เขาเฉยชาแล้วก็เย็นชากับเรา จนลืมคิดที่จะดูแลหัวใจ แต่พอเวลาเขานึกขึ้นได้เขาก็อาจจะกลับมาในเวลาที่มันอาจจะเกือบสายไปอะไรประมาณนี้เลยอะ หัวใจเขาค่อนข้างเย็นชาเหมือนกัน คนคนนี้อาจจะมีเกณฑ์ที่จะอยู่ห่างจากคุณหรือทำงานห่างจากคุณก็ได้นะช่วงนี้นะ Ten of Cups นะคะ อันนี้คือไพ่สิบถ้วยหัวกลับ ระมัดระวังความสัมพันธ์ที่เปราะบางโดยเฉพาะระหว่างชาวกุมกับชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำจะรู้สึกว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาหนัก ซึ่งเรื่องจริงอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะ เรื่องจริงเป็นแบบไหนก็ได้ แต่สิ่งที่เขารู้สึกอะคือเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาหนัก เขารู้สึกว่าเขาโดนเอาเปรียบจากความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าเขาปรับแล้ว แต่ว่าชาวกุมไม่ปรับให้เขาเลยอะไรประมาณนั้นนะนะ ชาวกุมจะเถียงก็ได้ว่ามันจริงๆมันไม่ใช่แบบนี้ แต่นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกไง เขาอาจจะรู้สึกเข้าข้างตัวเองก็ได้ไงนะ Ten of Crystal นะคะ อันนี้คือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ระหว่างชาวกุมกับชาวธาตุดินมีปัญหาในเรื่องบรรดาญาติๆอยู่ มาช่วยใช้เงิน มาสร้างปัญหาในความสัมพันธ์ให้ คือปัญหาคนรอบตัวเนี่ยเยอะมากนะ ปัญหาบรรดาญาติๆ ปัญหาเรื่องเงิน การไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือปัญหาเกี่ยวกับด้านเชื้อชาติ ศาสนา ฐานะที่แตกต่างกัน มัน มันสร้างความบั่นทอนในความสัมพันธ์ได้ ประมาณนี้เลยนะ มาดูสามใบนะคะ ถ้าไม่ขึ้นราศีคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีค่ะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับชาวกุมนะคะ ถ้าปัญหามันเยอะ ส้มคิดว่าเขาอยากจะถอนตัวมากๆ เขารู้สึกว่าปัญหาใหญ่ มันมีทั้งเรื่องเงินแล้วก็เรื่องคนรอบตัวด้วย แล้วก็เรื่องของการที่ไม่ได้ปรับตัวเข้าหากันด้วย อืม เขาเลยรู้สึก มันมีแต่ความรู้สึกที่เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ เราอาจจะไม่ใช่คู่บุญกันแล้วไหม เราอาจจะไม่ใช่ คือ คือมันเป็นความรู้สึกทางเขาอะนะ อืม ด้วยความที่เขารู้สึกว่า อย่างที่บอกไปแหละ เขารู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องคนรอบตัว แล้วก็ แล้วก็ ความรู้สึกเหนื่อย ที่เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยโน้มเข้ามาหาชาวกุมเยอะ แต่เหมือนชาวกุมไม่ค่อยโน้มไปหาเขาเลย นี่คือสิ่งที่เขาคิด มันเลยทำให้เขารู้สึก ช่วงนี้นะ อยากออกไปจากความสัมพันธ์แต่แบบ ขอให้โอกาสชาวกุม ลังเล ลังเล ชาวกุมจะทำไหม จะแก้ตัวไหม จะปรับปรุงตัวหรือเปล่า ไม่ใช่แก้ตัว จะปรับปรุงตัวหรือเปล่า รออยู่นะ เนี่ย ฟางเส้นสุดท้ายแล้ว <laughs> คืออาจจะเป็นโอกาสแค่สองสามรอบสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ย จะทำให้เราดูไหมว่าคุณปรับตัวได้ เราเอาใจช่วยเหลือเกิน แต่ เราก็กลัวคุณจะทำให้ เราเสียใจอีกอะไรประมาณนั้นอะ ความรู้สึกลังเลใจมากๆเลยค่ะ จะไปไม่ไปดี ใจอะคิดอยากจะไปแล้ว แต่แบบ เอ้ยมันยังรักอะ มัน ก็เลยอยากจะให้โอกาสอีก แต่มันก็มีนะ ขีดจำกัดความอดทนมันมี สักวันหนึ่งเนี่ย เออ ประมาณนี้เลยอะค่ะ นะ โอเคค่ะ ก็อย่างที่บอกเนาะ โดยรวมแล้วก็คือยังทำใจให้ขาดสะบั้นเลย ไม่ได้ แม้ว่าจะรู้สึกว่า อืม อะไรหลายๆอย่างไม่ค่อยเข้ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ อ่ะเดี๋ยวให้โอกาส อีกแล้วกัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นต้องดูอีกฝ่ายหนึ่งแล้วแหละว่า จะพยายามทำโอกาสนี้ให้ดีแค่ไหนนะ เอามาดูกันนะคะสำหรับคนโสดนะ โสดสนิท อาจจะเคยมีคนคุยแต่ไม่ได้คบแบบมีสถานะนะ โสดสนิทมีใครเข้ามาไหม โสดสนิท อืม มีชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องนั่นแหละค่ะ ญาติพี่น้อง เชื้อชาติศาสนาฐานะ ต่างกัน นะ นี่นี่คืออุปสรรคนะ แต่มันทำให้คุณรู้สึกอาจจะอยากปฏิเสธ ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากปฏิเสธอะค่ะ ด้วยความรู้สึกที่เราก็ชอบแหละ แต่เรา รู้สึกว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นความปัญหาความสัมพันธ์ในระยะยาวได้นะ อืม มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ถือดอกไม้เดินมาจีบ สดใสมากนะคะ สดใสมากเลยนี่ นะ มาจีบคุณ มีค่ะ ชอบคุณ มาจีบคุณนะ อืม เด่นๆก็จะเป็นประมาณนี้ นะ เด่นๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ อ่า เด่นมากๆที่ชาวธาตุไฟกับชาวธาตุดิน อารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเองนะ มีคนเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกว่า อืม เราก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ แต่เราอาจจะทำท่าเหมือนกับว่า คุณอย่าเร่งเรานะ คุณอย่าเร่งเราเด้อเราไม่ชอบ อืม เพราะอารมณ์เราเนี่ยก็ไม่แน่ไม่นอนนะ คุณรับเราได้ไหมล่ะ กับอารมณ์ของเราอะที่อาจจะทำให้คุณท้อใจก็ได้นะ เมื่อคุณจีบไปแล้วอะคุณรับเราได้จริงหรือเปล่า เพราะส้มเชื่อนะว่าชาวกุมอะจะไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร เราอยากได้คนที่รู้ว่าเราเอาแต่ใจ <laughs> เอาแต่ใจ แล้วมีอารมณ์เหวี่ยงง่ายด้วย เราอยากให้คนที่เข้ามารู้ว่า ฉันมีอารมณ์แบบนี้แล้วเป็นคนแบบนี้ รับได้จริงหรือเปล่า รับความ <laughs> ขอโทษนะ รับความปสดองเราได้ไหม <laughs> รับได้หรือเปล่า ถ้ารับได้ คือ คือมันทำให้เรายั้งเนาะ คือคนที่เข้ามาถ้าเขาไม่รู้จากความเป็นตัวตนของเราจริงๆ เราจะรู้สึกว่า คุณยังไม่รู้หรอก ว่าเราดื้อได้แค่ไหน อะไรประมาณนี้นะ เออ ถ้าคุณรับได้ที่เราเป็นเราจริงๆอ่ะ โอเค เดี๋ยว ก็ใช้เวลาไปดิ อะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลาในการศึกษาเราไปสิว่าคุณรับเราได้จริงๆ ประมาณนี้เลย ในบางคนอาจจะมีคนคุยเก่า ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะรอเขา เออ คนคุยเก่านะ ยังไม่เคยคบกันนะ พอมีคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย อุ๊ย เราก็ชอบแหละ แต่ว่า คนคุยเก่าอะ ที่เรารู้สึกว่า เราอยากจะให้โอกาสเขาใหม่ หรือเรารอเขาอะ แบบมันไม่ได้มีจุด จุดหมายอะไรเลย แต่เรารู้สึกอยากรอเขา มันทำให้เรารู้สึกไม่อยาก ให้โอกาสคนใหม่ๆที่เข้ามา ประมาณนี้เลยนะ อืม โสดที่มีคนคุยค่ะ โสดที่มีคนคุย ไม่ถึงหกเดือน คบหรือคุยกันไม่ถึงหกเดือนนะคะ ในการคุยกันจริงๆมันสวีทแล้วมันหวานมากๆเลยนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้มีปัญหาก็คืออารมณ์อย่างที่บอกไปนะคะ อารมณ์ของทางฝั่งใดฝั่งหนึ่ง บางทีคิดจะหงุดหงิดก็หงุดหงิด บางทีคิดที่จะอยากอ้อนก็คืออ้อนมากเลย <laughs> อ้อนมากเลยนะ แต่บางทีคิดจะหงุดหงิดก็คือใครอย่ามายุ่ง ทำให้อีกคนนึงตามอารมณ์ไม่ค่อยจะทัน แต่สุดท้ายเราส้มคิดว่า เอ่อ หลายๆคู่ยังคุยกันอยู่ ยังคุยกันอยู่นะ ในบางคู่มันอาจจะมีเรื่องของการปกปิดปิดบังในความสัมพันธ์ได้นะคะ ระวังชาวพิจิกนะคะ ที่ยังตัดไม่ขาดจากคนรักเก่า เอ่อ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ไม่สม่ำเสมอจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ปัญหาในเรื่องของการเงินคนในครอบครัวฐานะเชื้อชาติศาสนาที่ต่างกัน กับชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันค่ะ อืม ในการคุยกันอย่างที่บอกค่ะ อารมณ์หรือเรื่องคนรักเก่าประมาณนี้นะ คือ ถ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องกรณีใดๆก็ตามนะ แต่ส้มคิดว่ายังคุยกันอยู่ ยังคุยกันต่อ เพราะว่าโหรู้สึกเสียดายอะความสัมพันธ์เนี้ยเรารู้สึกเสียดาย เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมันต้องพอไปต่อได้ เดี๋ยวยังให้โอกาสกันต่อ ค่อยคุยกันไปต่อแล้วกันประมาณนั้นนะ มาดูกันที่โสดที่ โสดที่มีคนเก่าเนาะนะคะ โสดที่มีคนเก่าเนี่ย มีการกลับมาไหม มี โสดที่มีคนเก่า มีค่ะ มี <laughs> มีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน ไม่รู้ว่าใครกลับไปไปหาใครนะ ไม่รู้ว่าใครกลับมาหาใครนะ มีการกลับไปกลับมาแน่นอน มีการกลับ แต่ไม่รู้ว่าใครไปอ่อยใครหรือใคร ไปขอ คืนดีใคร แต่แต่ส้มคิดว่าดูจากภาพดูจากหน้าไพ่นี่น่าจะเป็นทางผู้ชายอะค่ะ <laughs> ทางไปทางผู้ชายเนาะ อันนี้ดูได้ทุกเพศ ทางผู้ชายจะไปง้อฝ่ายหญิงนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเหมือนกัน ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเหมือนกันนะ แล้วยังแบบ มามาไปไปไม่ยอมปล่อยไม่ยอมไปเนี่ยนะ หุ่นหมีเนี่ย คิงถือดาบเนี่ยหุ่นหมีอ่ะไม่ยอมปล่อยไม่ยอมไป ซึ่งอันเนี้ยถ้าเป็นคนที่คู่ที่เพิ่งมีกรณีกันมานะ ก็คือแบบไม่ยอมปล่อยไม่ยอมไป หรืออาจจะมีการบล็อกไปแต่แบบถ้ารู้ว่าเรามีแฟนใหม่อย่างเงี้ยก็จะก็จะรีบเลย รีบมาหาเลยก็คือไม่ยอมเลิกไม่ยอมไปประมาณนี้จะขอโทษขอโพยขอ ขออภัย ประมาณนี้ แล้วก็ชาวพิจิกนะคะ ชาวพิจิก อาจจะมีในเรื่องของพันธสัญญาหรือการเลี้ยงดูบุตร ในในเรื่องของธุรกิจอะไรก็ได้ที่มันยังไม่สามารถตัดขาดในตอนนี้ได้ และในบางคู่ก็เป็นเรื่องของการที่ท้ออ่ะ เรารู้สึกท้อใจอ่ะ เราไปไหนไม่ได้อ่ะ ไม่มีใครที่ดูแลหรือให้คำปรึกษาเราได้ดีเท่าชาวกุมแล้วอ่ะ ต้องกลับมา เรียกง่ายๆว่าตายรังหรือเปล่า ประมาณนี้ สำหรับความรู้สึกของคนโสดที่มีคนเก่าอ่ะ ความรู้สึกต่อคนเก่าอ่ะ อาจจะมีการกลับมาให้โอกาสกัน พอรู้สึกเสียดายเวลา เราก็ต้อง เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้สตรองขนาดนั้นอะ เราก็ต้องการความรัก ต้องการคนดูแล take care เราถึงอยากจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง แต่อยากจะให้เขา ดุกับเราหรือเวลามีอารมณ์อยากให้เบาๆหน่อยได้ไหม เรา เราเป็นคนสะเทือนใจง่าย เราเป็นคนอ่อนไหวง่าย อะไรอย่างเงี้ย อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งที่ดุดุดันๆน่ะ เบาๆหน่อยได้ไหมเวลามีอารมณ์อะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย อ่า โอเค มาดูกันที่วิธีการวางตัวที่ดีนะคะ Three of Wands จากไพ่ Shadow Scap Tarot ค่ะ สำหรับคนมีคู่ไพ่บอกว่าเลือกแล้วเลือกเลยนะคะ ไพ่บอกว่าคือในการเลือกอ่ะเราเลือกดีแล้ว ก็ขอให้คุณเลือกและทำให้ดีที่สุด รักษาครอบครัวไว้ให้ดีที่สุด ถ้าคุณจะมีใหม่ ก็ต้องคุยกันให้รู้เรื่อง ไม่ใช่ว่ามีซ้อนในขณะที่ยังไม่ได้เลิกกัน นะ กับคู่ตัวจริงอ่ะ มีซ้อนเพื่อที่จะแบบเวลาเลิกกันก็จะได้ จะได้เสียบเลยเนาะ จะได้ไม่ว่างเลย ไม่ได้อะค่ะ เพราะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดเพี้ยนไปหมด แล้วมันมีผลกระทบกับเรื่องอื่น เรื่องวุฒิภาวะ ภาพลักษณ์ คนอื่นๆ รวมถึงมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันเป๋ได้ด้วย เพราะฉะนั้นส้มจะบอกว่า เลือกตามสเต็ปก็คือรักษาครอบครัวให้ดี ถ้ามันไปกันไม่ได้คุยกันก่อนให้เรียบร้อยแล้วค่อยเอาคนใหม่เข้ามาในเวลาที่โสดแล้ว ประมาณนี้เลย จริงๆไพ่อยากให้รักษาครอบครัวเอาไว้ค่ะ อย่างอื่นเป็นรอง คุณต้องรักษาความสัมพันธ์ครอบครัวแล้วก็ต้องดูระยะยาว ดูอะไรก็ตามต้องวางแผนในระยะยาว ต้องโฟกัสในระยะยาวจุดหมายที่มีร่วมกันไว้ อย่าทิ้ง แล้วก็สำหรับคนที่เป็นโสดระมัดระวังการพัวพัน หรือการคาดหวังที่จะมีชีวิตร่วมกันกับคนที่มีคู่อยู่แล้วอะค่ะ เพราะว่าไพ่สามไม้เท้านี่คือไพ่คนมีคู่คนมีครอบครัวนะ การรักคนมีเจ้าของอะส้มไม่รู้ว่าคุณคนโสดบางคนคาดหวังอะไรอยู่ แต่ส้มไพ่อืมไพ่ไพ่บอกว่าให้ระวังอะจริงๆเดี๋ยวค่อยดูไพ่ Oracle นางฟ้านะ ส้มอยากให้คุณเปิดใจจริงๆเลย เพราะว่าบางทีส้มเข้าใจนะว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่มีความหวังแหละ แล้วบางคนนะคิดไปถึงว่าไม่พบนี้ก็พบหน้านะ บางคนคิดเลยนะ ถ้าชาตินี้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวชาติหน้าไปเจอกันเนี่ย รอ โหอารมณ์นี้คือส้มไม่อยากให้คุณคิด ส้มอยากให้คุณโอบกอดสิ่งดีๆรอบตัวที่คุณมีมากกว่า สำหรับคนโสดนะ อืม เอามาดูกัน ไพ่นางฟ้าแนะนำอะไรกับคุณนะคะ Retreat นะ ให้คุณคุยกับตัวเองดีๆนะ ในการตัดสินใจเรื่องความสัมพันธ์น่ะ หาเวลาเงียบๆละทิ้งสิ่งรอบข้างแล้วคุยกับตัวเองดีๆ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะได้ยินเสียงหัวใจตัวเองได้ดังที่สุด คุยกับตัวเองทบทวน อะไรมันผิดมันพลาดไปแล้วเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นเนี่ย ต้องคุยกับตัวเองเลยนะคะ ปลีกวิเวกมาคุยกับตัวเองผ่อนคลายแล้วอยู่กับตัวเองว่าจะเอายังไงต่อ Self fulfilling prophecy ค่ะ คือไพ่ใบนี้เกี่ยวกับเรื่องของการที่คุณเป็นนักพยากรณ์หรือเป็นคนที่ขีดเส้นชะตากำหนดชะตาให้กับตัวเองได้ดีที่สุด หมอดูคนไหนก็ไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตให้คุณได้คุณคือหมอดูที่แม่นยำที่สุดของตัวเอง คนอื่นได้แต่เพียงบอกข้อมูลว่าคุณเลือกทางนี้จะได้เป็นแบบนี้หมอดูก็ตัดสินใจแทนไม่ได้ ได้แต่เพียงบอกว่าถ้าคุณทำอย่างเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าคุณเลือกทางนี้จะเป็นแบบนี้ คือเหมือนส่องเอาไฟฉายมาส่องอนาคตให้นะ ส่องอนาคตให้ ส่วนคุณชอบอนาคตแบบใดคุณต้องเลือกเอง คุณต้องเดินไปเอง ภาพในลูกแก้วคือตัวของคุณเองในอนาคตที่คุณอยากให้เป็น เพราะฉะนั้นในการเลือกทางเดินคุณต้องเลือกเอง ว่าคุณอยากได้ผลลัพธ์แบบไหนนะ Responsibility อยากให้คุณรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองเลือก เพราะฉะนั้นก่อนเลือก ก่อนที่ชาวกุมจะเลือกที่จะไปทางใดก็ตาม คุณก็ต้องดูว่ามันมีเอฟเฟกต์ มีผลกระทบ แค่กับตัวเองจริงหรือเปล่า หรือมันมีผลกระทบกับลูกด้วย กับคนในครอบครัวด้วย พ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหาย ลูกต่างๆ การจะตัดสินใจไปต่อไม่ไปต่ออะไรในความสัมพันธ์ เราถามตัวเองคนเดียวอาจจะไม่ได้ไหม เราอาจจะต้องถาม ลูก พ่อแม่ ถามคนที่ได้รับผลกระทบนี้ด้วย ดีกว่าไหม เพราะฉะนั้นก่อนตัดสินใจใดๆ ต้องดูว่า ผลลัพธ์มันจะประมาณไหน แล้วเรารับผลกระทบแบบไหนได้บ้าง คือคิดให้รอบด้านเลย นะ ให้คุณคิดให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ แล้วมันจะไม่ผิดพลาด สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้ว มันจะผิดพลาดน้อยมากๆ ประมาณนี้เลยนะ ให้กำลังใจนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าในช่วงนี้ ชาวกุมค่อนข้างที่จะ เป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่อะ เอ่อ เป็นช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจอีกระลอกหนึ่งนะ ว่าจะไปในหนทางใด ในส่วนของคนโสดก็อาจจะมีคนเข้ามานะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ค่อยๆพิจารณาดูให้ดีนะ สิ่งใดๆก็แล้วแต่ส้มอยากให้คุณ เลือกสิ่งที่คุณรู้สึกว่าดีสำหรับตัวคุณเองนั่นแหละ อืมนะคะ แล้วก็รับผลให้ได้เท่านั้นเองเนาะนะคะ อยากให้คุณมองถึงคนที่เขารักคุณด้วยนะ คนที่เขามอบความปรารถนาดีให้กับคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็อยากให้คุณแบบรักษาพวกเขาไว้ แล้วก็โอบกอดความรักที่คุณมีด้วยนะคะ ขอบคุณชาวกุมมากๆนะ ขอให้ชาวกุมได้เจอความรักที่ดีนะคะ แล้วก็โชคดีในความรักทุกคนนะ รวมถึงสุขภาพแข็งแรงด้วยค่ะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ